ไม่ไว้เธออีกเลย ที่ใช้ไปเลยดีกว่า เหนื่อยเกินไป ที่จะคบหา ไม่อยากมองเห็นหน้าใครๆไปไกลๆห่างกัน เห็นแล้วฉันยิ่งเจ็บใจ ไม่อยากจะได้ยินอะไรอย่าเลยฉันไม่อยากฟัง อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนมากกว่าอยากอยู่เงียบๆคนเดียว กับเธอฉันคงไม่มี ไม่เหลืออะไร สักอย่าง เมื่อเราเดินอยู่คนละทาง ไม่ตอกย้ำให้ฉันเกินไป เธอจะเดินไปจากฉัน ฉันก็เสียทุกอย่างไป โปรดอย่าบอกว่าเพราะอะไรอย่าเลยฉันไม่อยากฟัง อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้ อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ใครจะดีจะร้ายยังไง ฉันไม่ต้องการฟัง อยากจะปลดปล่อยทุกอย่าง อยากอยู่ลำพัง อยากอยู่คนเดียว อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เหงาเหงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว โอเคเก่าๆนะฮะจากพี่เบิร์ด แต่เวอร์ชันอื่นนะ เสียงไม่มี Strawberry fine, but the ready we go, oh, oh. But I will find, but the memory we go, oh, oh. You eye of the soul, you crying the road. You find the why, but it's not to lose control. We can talk, we can my heart, the way you is going to get hard. Time with the friend, got time to get alright. Oh, Strawberry friend, got the battery, so oh, oh. I know that everything, but the feeling is so oh, oh.
You see what I see and you know what I know. So don't get any reason to my bone. You stand me down, you stand my heart. You wait for you, you stop the fire. Time is the best, time is the best on fire. Oh, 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 don't be alone, because I won't be here to touch you with the sun. Time is the best, time is the best on fire. Oh, I got right you I You stand me down, you stand my heart. You wait for you, stop the fire. Time is the best, time is the best on fire. Oh, oh, I'll be around because you find out. I won't be here to touch you with the sun. Time is the best, time is the best on fire. Oh. แค่กัน ดังดวงเราอยู่ในฝันที่มีฉันเดินไปอยู่ไกลเธอ ภาพที่เธอ ทำอะไรต้องมาพลังเพลอได้แต่เพลอหายใจอยู่ข้างเธอ ลมเอ่ยอย่าพาเธอ หัวใจ ไป กับเธอ กับการได้หายใจเอากายของเธอในยามใกล้กัน หอมกันเหลือเกินจะสูดเข้าไปฉันอยากหายใจ เอาไว้มาพอขอสูดขอดม ฉันบอกเอาไว้หอมกันหัวใจ เมื่อฉันได้เจอเธอ ขอแค่เธอ มีเวลาได้อยู่ข้างฉันเพียงเท่านั้นฉันคงสุขหัวใจ ไม่กลัวตัว กลัวจะทำให้เธอห่างไกลเพียงไปได้ฉันยังได้เพียงเดิน หายใจ ยังหอมขึ้นกาย ถึงจะห่างไป ยังไง ขอเธอหอมได้ที่หัวใจ เธอเท่าไร ความหอมก็คงไม่จาง หอมกันเหลือเกิน จะสูดเข้าไปฉันอยากหายใจ เอาไว้มาพอขอสูดขอดม ฉันบอกเอาไว้หอมกันหัวใจ ลมเอ่ยอย่าพัดเลยไป เดี๋ยวก็จะห่างไกล กับเธอ กับการได้หายใจเอากายของเธอในยามใกล้กัน หอมกันเหลือเกิน จะสูดเข้าไปฉันอยากหายใจ เอาไว้มาพอขอสูดขอดม ฉันบอกเอาไว้หอมกันหัวใจ เมื่อฉันได้เจอเธอหอมกันเหลือเกิน จะสูดเข้าไปฉันอยากหายใจ เอาไว้มาพอ ขอสูดขอดม ฉันบอกเอาไว้หอมกันหัวใจ ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องดีใจและชวนผม ที่เกาะสุโยเราพาไปได้ที่เธอและเธอไม่อาจจะไปเป็นชาติกลายยอมใจก็เสมอ เป็นแค่เพียงก่อนนี้ทุกคืนด้านทางทะเลอ่าวไทยหาดทรายที่สวยไม่มีรองใครต่อบ้านผม มีเพียงต้นพร้าวและมีทั้งหมดที่ต้องบอกไปแต่มีบ้านผมเป็นเคยเปลี่ยนไปเรื่องราว ทำให้ใครต่อใครจึงอยากให้ผมพาไป ที่มันไม่มีอะไรที่บ้านผม เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องดีใจ ชวนผม ที่โยเราพาไปได้ที่เธอไม่เคยไม่อาจจะไปเป็นชาติกลายยอมใจก็เสมอ ก็เป็นแค่เพียงความจริงอยู่ใต้ท้องทองทะเลออกไปแต่มีผู้คนที่มีน้ำใจที่เปลี่ยนผม คนชอบคนของเราอยากไปที่เกาะที่ใครทุกคน ลงพาไปทุกคนให้สมใจ ทำให้ใครจะใครจึงอยากให้ผมพาไป ที่มันไม่มีอะไรที่บ้านผม ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องดีใจ ชวนผม ที่เกาะสุโยเราพาไปได้ที่เธอไม่เคยไม่อาจจะไปเป็นชาติไปยอมใจก็เสมอ ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องดีใจ ชวนผม ที่เกาะสุโยเราพาไปได้ที่เธอไม่เคยไม่อาจจะไปเป็นชาติไปยอมใจ ใจใจ เธอ โอเคสวัสดีที่มาใหม่ด้วยนะครับ ครับผมนี่เพื่อนผมมาแล้วครับเมื่อกี้โอเคฮะ การจะโดนต่อก่อนเหมือนผมนะครับ ต่อยกลางกระบาลไปเรียบร้อยแล้วผม ช่วงนี้ไม่มีอะไรจะคุยมากนะ เก่งๆอะไรก็ไม่รู้
ทำไมครับ
ไม่เหมือนปกติ
รู้สึกเหมือนถูกจับตามองเปล่า
เสียบอลมาเก่งเลย
ไม่มีวันแก้วันนี้แก้ตัวไม่ได้ไง
ได้ใช่ไหมฮะ
เขาให้แก้มันเป็นลีกไป
อ๋อ
ติดพรีเมียร์ห้ามแก้ยูโร
พอคุยเรื่องบอลลื่นเลยฮะ
รู้เรื่องนิดหน่อยไม่ค่อยรู้มาก
จริงเหรอฮะผมว่าไม่นิดนะฮะ
นิดหน่อย
ไอ้รถที่ขายไปนี่ว่าไงฮะเข้าไปแนนซ์ไหมฮะ
ก็ มันโดนยึดครับ
ก็เรียกว่าผู้มีประสบการณ์นะ
ผ่อนหมดแล้วโดนยึดอ่ะมีที่ไหน อยู่กลางทะเล มีน้ำกับทราย มองไปทางใดไม่เคยเห็นใคร มา ติดเกาะอย่างนี้มานาน มองลงในน้ำหาปลา จะไปค้นหา มาคอยดูกัน ตกตอนกลางคืนยิ่งหนาวจับใจ ดูดึงลงไปปลดใจให้พักผ่อน บางวันฉันเหงาจะเบื่อ อยากจะจิบเบียร์ก่อนนอน
ไม่ตัดนมเมียวะเนี่ย
บางวันฉันรอเรือลมผ่านไป จากลาตอนนี้ฉันอยู่ลำพังไม่น่าเกรงใจทนไว้ รอเรือสักลำไปฉันนั้นลงไป แต่เรือได้หรือเปล่าฉันไม่มีเงาได้สงสัยบอกแล้วมีคนอยู่ยังหายไป ยังมีฉันอยู่ตรงนี้ บนเกาะที่น่าเบื่อหวังว่าจะมีเรือสักลำไหมที่รู้แล้วพาฉันออกไปให้ไกล ยังจะเฝ้ารอต่อไป เกาะลังเกาะนี้ฉันอยู่ลำพังไม่นานเกินใจทนไว้ รอเธอที่เริ่มมาแล้ว นั้นหมดไป แต่จะมีใครหรือเปล่าที่นั้นยังมีเงาและสงสัยว่ารักมีคนอยู่ยังหายไป และยังมีฉันอยู่ตรงนี้ วันเก่าที่น่าเบื่อ ว่ามันฉันไม่เหลือเป็นเราไหม ไม่รู้ว่าเธอคงออกไปไหนได้ ฉันอยากจะเฝ้ารอต่อไป วันเก่าที่น่าเบื่อแต่นึกว่าฉันไม่เหลืออยู่ที่ไหนชีวิตฉันคงจะออกไปไม่ได้ อยู่อย่างนี้ตลอดไป จะอยู่อย่างนี้ตลอดไป จะอยู่อย่างนี้นานไหม